สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert รายการที่เราจะมาติดตามข่าวสารฮิปฮอปรายวัน กับผม lilล้อ aka ยังอีก และในวันนี้เนี่ย ผมมั่นใจว่าทุกคนก็คงจะได้ฟังอัลบั้มใหม่ Whole Lotta Red ของ Playboi Carti กันไปแล้ว เพราะเขาเพิ่งออกมาเป็นอัลบั้มเซอร์ไพรส์ในวันคริสต์มาสนี่เองฮะ แต่ว่าเรื่องราวที่จะมาพูดกันเนี่ย ไม่ได้มาพูดกันถึงอัลบั้มที่ว่ามันดีขนาดไหนมันเป็นยังไงหรอกครับเราจะมาพูดกันถึงดราม่าภายใต้อัลบั้มนี้ที่แน่ ๆ เลยเนี่ย ก็คือ Lil Uzi Vert ฮะเขาเคยบอกว่าเขาเนี่ยมีเพลงอยู่ในอัลบั้มนี้ถึง สอง เพลง แต่ว่าตอนเนี้ยเพลงมันโดนตัดหายไปไหนก็ไม่รู้ นอกจากนั้นเขายังพูดถึงความน้อยใจที่มีต่อ Trippie Redd Keys แล้วก็ Pi'erre Bourne อีกต่างหาก และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับ ในส่วนของอัลบั้ม Whole Lotta Red นะ ก็มีการ feature กับศิลปินโด่งดังมากมายหลายคน ไม่ว่าจะเป็น Kid Cudi ที่ Kid Cudi ก็ produce เพลงนั้นให้อะนะฮะ Kanye West ที่ Kanye West ก็ produce เพลงนั้นให้เลย แล้วก็ยังมี Future อีกต่างหาก นอกจากนั้นอัลบั้มนี้เนี่ยยังมี Creative Director เป็น Virgil เจ้าของ Off-White นั่นเอง Virgil เนี่ยเป็นคนมาคอยดูแลว่าหน้าตาหน้าปก visual ของอัลบั้มนี้เนี่ยจะออกมาเป็นมายังไง ถึงเขาจะไม่ได้ทำเองก็ตาม แต่เขาก็ปรึกษาหารือกับ Playboi Carti ที่ Playboi Carti บอกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างสนิทอยู่กับ Virgil อยู่นิดหน่อย ก็เลยให้ Virgil เนี่ยมาเป็น Creative Director ให้สำหรับอัลบั้มนี้นั่นเองอ่ะแต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันฮะ เรื่องที่เราจะมาพูดถึงก็คือถ้าเกิดว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยได้ติดตาม IG Follow IG หรือว่า Twitter ของ Lil Uzi Vert ฮะ ตอนนี้เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย Lil Uzi Vert ของเราเนี่ยเคยได้บอกเอาไว้ว่าเขาเนี่ยมี feature มีเพลงที่จะต้องทำกับ Playboi Carti เนี่ยอยู่ในอัลบั้ม Red เนี่ยถึง สอง เพลงด้วยกัน แต่วันนี้พออัลบั้มออกมาสรุปว่าไอ้เพลงนั้นมันหายไปไหนก็ไม่รู้ ทั้งสองเพลงเลยไม่มีชื่อ Lil Uzi Vert อยู่แม้แต่สักซอกหลืบของอัลบั้ม Red เลยด้วยซ้ำนะฮะอ่ะทีนี้ทุกคนก็เลยงงว่าเอ๊ะสรุปว่าสองคนนี้เนี่ยเขายังทะเลาะกันอยู่หรือเปล่าวะ เพราะถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้เราเคยทำข่าวไปแล้วใน channel ของเรานะฮะว่า Playboi Carti กับ Lil Uzi Vert เนี่ยเขาเคยทะเลาะกันจนเคยต่อยกันไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาบอกเขาดีกันแล้ว และเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะเป็นสรุปให้เราได้รู้ว่าทั้งสองคนยังไม่ได้ดีกันหรอก เพราะถ้าเกิดว่าไปดูใน IG ของ Lil Uzi Vert ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปล่อยอัลบั้ม Red ออกมาเนี่ย Lil Uzi Vert เงียบเลยฮะ สงสัยจะงอนเงียบหายไม่โพสต์อะไรอีกเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะถ้าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ย เพื่อนออกอัลบั้มใหม่ยังไงเขาก็ต้องโพสต์ถูกปะล่ะฮะอ่ะแต่ว่า Playboi Carti ของเราก็เหมือนจะบอกใบ้นิดๆว่าทำไมเขาถึงทะเลาะกันอยู่ในเพลง Punk Monk ฮะหรือว่าพระพังนั่นเองนะฮะ คือ Playboi Carti ของเราเนี่ยได้พูดไว้ว่า วันนั้นเนี่ยที่ Lil Uzi Vert กับ Offset เนี่ยทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องอะไรจำได้ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าหลายคนไม่เคยดูchannel เราเนี่ยก็คงจะไม่รู้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเคยดูก็คงจะจำได้ เราเคยทำข่าวไปว่า Offset กับ Lil Uzi Vert ของเราเนี่ยเคยทะเลาะกันเรื่องที่ Offset เนี่ยไม่ชอบคนที่บูชาซาตานฮะ ซึ่งนั่นอ่ะก็ด่าไปถึง Lil Uzi Vert ทำให้ Lil Uzi Vert กับ Offset ทะเลาะกันยกใหญ่เลย และวันนั้นฮะ Playboi Carti ได้พูดไว้ในเพลง Punk Monk ว่า เขาเนี่ยได้อยู่กับ Offset ที่ปารีสอยู่ตอนที่ Lil Uzi Vert กับ Offset เนี่ยทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยขอไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยว แล้วก็ไม่ปกป้อง Lil Uzi Vert ในเรื่องนี้ งานนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันตั้งแต่แรก ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ฮะ แต่ว่าในเพลง Punk Monk ของเราเนี่ยเขายังได้พูดถึงแรปเปอร์อีก สาม คน คนแรกก็คือ Trippie Redd ฮะ ที่เขาบอกว่า Trippie Redd เนี่ยเขารู้จักมาตั้งแต่ก่อน Trippie Redd จะดังอีก แล้วเขาก็พยายามจะเซ็นสัญญาเอา Trippie Redd เนี่ยเข้าค่าย แต่ว่า Trippie เนี่ยดันไม่ตอบตกลง คนที่ สอง ก็คือแรปเปอร์ที่ชื่อ Keys ฮะเขาก็บอกอีกว่าเขาก็พยายามจะเซ็น Keys เหมือนกันเพราะชอบเพลงของ Keys มากเลยแต่ Keys เนี่ยก็ปฏิเสธเขา แต่คนสุดท้ายก็เป็นประเด็นอีกแล้วฮะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่า Pi'erre Bourne กับ Playboi Carti เนี่ยไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกันเท่าไหร่เนาะ Playboi Carti ก็ได้พูดไว้อีกว่า ตอนแรกเนี่ยเขาสนิทกับ Pi'erre Bourne มากเลย แล้วเขาก็คิดว่า Pi'erre Bourne จะอยู่กับเขา แต่พอเขาให้ Pi'erre Bourne เนี่ยมาเซ็นสัญญาเนี่ย Pi'erre Bourne กลับตอบปฏิเสธ แล้วก็ไปเซ็นกับค่ายอื่นซะอย่างนั้นเลยอ่ะในเพลงนี้เพลงเดียวก็ได้พูดถึง สี่ ประเด็นที่เราเนี่ยค่อนข้างจะงงๆ แล้วก็ไม่เข้าใจกัน เพลงนี้เนี่ยผมว่าก็คงจะพูดถึงความน้อยใจของ Playboi Carti เนาะที่มีต่อแรปเปอร์หลายๆ คนที่ตอนนี้เขาเนี่ยพยายามจะโชว์ some love ให้แต่ว่าทุกคนก็ปฏิเสธไป แล้วตอนนี้ทุกคนก็ดังกันหมดแล้ว แล้วก็มันคงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมที่ Playboi Carti ไม่ค่อยยุ่งกับแรปเปอร์คนอื่นฮะเพราะเขาเนี่ยบอกไว้ด้วยว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบยุ่งกับแรปเปอร์ที่ทำตัว friendly รู้จักคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดอ่ะเรื่องนี้เป็นยังไงทุกคนคิดว่า Lil Uzi กับ Playboi Carti ยังดีกันอยู่หรือเปล่า แล้วทำไมอยู่ดีๆ Playboi Carti ถึงจะต้องออกมาบอกเรื่อง Trippie Redd บอกเรื่อง Keys แล้วก็เรื่อง Pi'erre Bourne ด้วยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แล้วชอบอัลบั้มนี้หรือเปล่าอัลบั้ม Whole Lotta Red ของเราฮะรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.